รักสมาธิไทยรักสงบ แต่ถึงโลกไม่ขาดเอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี สละเลือดทุกหยาดเป็นชาตรี ถ้าเริ่มประเทศไทยทวีมีใจชโย
ต้องมีคนสงสัยว่าทำไมเพลงชาติไม่เป็นไป แต่ครูไม่บอก ปล่อยให้นักเรียนงง อยากรู้เหรอ มันเป็น ครับ แน่นอน ต่อไปนะครับเริ่มฝึกเลยท่าตรง
ยกมือขึ้นมา
นะเราใช้ เป็นประจำวันอยู่แล้วนะครับถ้าพูดตำหลักคือ
พาดมาที่ประมาณข้อที่กางเกงนะครับ โดยให้
ในของส่วนทหารหรือของที่ครูฝึกในส่วนรดคือ
มือขวาทับมือซ้าย มือซ้ายกำมือขวาไว้นะครับมือขวามือซ้าย
ให้เป็นระเบียบวินัยอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับ ไม่ใช่บอกว่าแถว
อันศอกด้านหน้าเล็กน้อย นี่คือท่าพักระเบียบนะครับ
แถวก็คือลงกันแล้วต่อท่านคำเดียวว่าแถวแค่นี้ตรงนะครับตรงก็ตรงจริงต่อไปนะครับบัตรนะให้นักเรียนชูมือไปข้างหน้าชูมือเหมือนครูนิ้วทั้งห้าในทิศกัน
ตาบอกคุณข้างหน้า ต่อไปถ้าตรงมันจะในการแถว
นิ้ วทั้งห้าในทิศกันไง
นะครับคุณให้ตรงนะครับ
ทิ้งลงไปปึ๊บ
คุณจะบอกว่าแถวคำตอบว่าแถว
ทิ้งลงไปตรงๆนะครับ
เมื่อนักเรียนได้ยินคำว่าแถวต้องลมหายใจเข้าตอด
คนเราไม่ต้องไปคิดอะไรมากใช้ นิ้วกลางสัมผัสตรงตะเข็บกางเกงเนี่ยมันก็จะรู้แล้วว่ามันมีตะเข็บกางเกงนะครูลองดูแถวตรงก่อนนะถ้าตรงก่อนตรงปุ๊บเนี่ยตามองตรงหน้าจับครูไป
แถว นี่นะครับ ไม่ใช่แถว ไม่ใช่นะครับ แถว
ตรงก็ตรงจริงนิ่งก็นิ่งจริงนะครับ
ต้องไป นำเท้าซ้ายมาชิดต้นเท้าขวาพร้อมกับลดมือลงมาครับนี่เป็นท่าตรงนะครับ
นะครับการยืนท่าตรง ส้นเท้าชิด
แถว
ปลายเท้าห่างกันจากแยกออกจากกันประมาณ1 นิ้ว